รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อย่างที่เราทราบกันนี้ครับว่าในทุกวันนี้โควิด -19 เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับทำให้เราเข้าใจเลยครับว่าระบบสาธารณสุขที่ดีมีความจำเป็นเป็นอย่างมากครับ และในวันนี้ครับทางโรงพยาบาลศิริราชครับได้เป็นโรงพยาบาลต้นแบบริเริ่มโครงการนำร่องครับ SMART Hospital ซึ่งมีระบบ 5G และอีก 8 โครงการสำคัญครับที่ทำให้คนไทยทุกคนสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างเท่าเทียมครับ พี่ครับพี่ครับ พี่ครับ ถ่ายรายการอยู่ครับพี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 ่ครับเอ้าพี่ โอ้โหเอาพี่ไปไหนอะ เอ้า ไม่มีใครคุยกับผมเลยครับคุณผู้ชมครับ มีแต่บอกให้เว้นระยะห่างแล้วก็ไม่มี คนขับด้วย รถอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยครับขอแนะนำคุณผู้ชมก่อนนะครับนี่คือรองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัยรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชนั่นเองครับอาจารย์ครับเมื่อสักครู่นี้ผมตกใจเลยครับอาจารย์นึกว่าผมโดนหลอกซะแล้วกลางวันแสกๆแบบนี้
อ๋อครับ
ผมเจอรถที่ไม่มีคนขับครับอาจารย์ครับ
ก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นรถที่เราเรียกว่ารถ unmanned car หรือรถไร้คนขับนะครับที่ศิริราชเนี่ยจะนำมาใช้ในการขนส่งยาในโรงพยาบาล นะครับเพื่อทำให้กระบวนการโลจิสติกส์ในโรงพยาบาลเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้เราใช้ บุคลากรเนี่ยในการทำงานอย่างอื่น ซึ่งเกิดคุณค่ามากกว่าการที่จะต้องมีการไปขนส่งต่างๆนะครับ
ได้ยินแบบนี้ผมก็สบายใจครับอาจารย์ครับผมนึกว่าผมจะโดนหลอกกลางวันแสกๆซะแล้ว
ครับ ครับ
คือโครงการนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับอาจารย์ครับ
โครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการที่เราได้รับการอนุมัติงบประมาณนะครับจากทางกสทช.นะครับที่จะทำให้ศิริราชเนี่ยเป็นโรงพยาบาล Smart Hospital แล้วก็รถไร้คนขับก็เป็นหนึ่งใน 8 โครงการ
ครับ
ที่เรา ได้รับการสนับสนุนจากกสทช.นะครับ
แล้วรถคันนี้เขาทำงานยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับคือรถไร้คนขับเนี่ยในตัวรถเองนะครับมันจะมีสมองของมันนะครับ
ครับ
ที่เชื่อมโยงไปที่คลาวด์ ด้วยสัญญาณของ 5G คุณสมบัติที่สำคัญของมันก็คือ 1 เรื่องความเร็วนะครับในการดาวน์โหลดข้อมูลเนี่ย มันสามารถได้ถึง 1-2 กิกะไบต์ต่อวินาทีเลยนะครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือเรื่องของความหน่วงนะหมายความว่าเมื่อเราสั่ง ให้รถในการที่จะแตะเบรก
ครับ
หรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะใช้เวลาแค่1 millisecond นะครับ1เทียบได้ว่าเหมือนกับเพียงแค่กระพริบตา เพราะฉะนั้นมันถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นด้วยคุณสมบัติอันนี้แหละจึงทำให้เราใช้ 5G แล้วก็ในรถไร้คนขับได้นะครับ
แสดงว่าเป็นส่วนสำคัญเลย
ส่วนที่สำคัญมาก
ในการใช้ 5G เพราะว่าถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีหรือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย ช้าจนเกินไปก็อาจจะเกิดการ
ๆครับ
delay ได้
ครับ
ทำให้อาจจะเป็นอันตราย
เกิดอุบัติเหตุได้
เกิดอุบัติเหตุได้แต่นี่พอมี 5G ที่รวดเร็วก็ทำให้การควบคุมระบบต่างๆหรือว่า AI ตรงนี้เนี่ยควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนั่นเอง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเจ้ารถอัจฉริยะคันนี้เนี่ยอยู่ในศิริราชเดินทางไปที่ไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับเป้าหมายของรถคันนี้นะครับเพื่อจะใช้ขนส่งยา
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะศึกษาเส้นทางว่า ยาจะส่งจากจุด A ไปจุด B จุด C จุด D นะครับและเราจะสอนให้รถคันนี้รู้จักสภาพแวดล้อม ของโรงพยาบาล
ครับ
เมื่อเขารู้จักสภาพแวดล้อมแล้วเนี่ย เวลาเราแค่กดปุ่มบอกว่าให้ไปส่งที่ A นะมันก็จะไปโดยอัตโนมัติของมันเองนะครับ
ก็คือเดินทางไปทั่วๆโรงพยาบาลศิริราชเลยเพราะต้องบอกเลยว่าโรงพยาบาลศิริราชถ้าเกิดว่าใครเคยมาเนี่ยถ้าไม่ได้มาบ่อยหรือไม่ได้เป็นอาจารย์หรือไม่ได้เป็นหมอในนี้เนี่ยอาจจะเกิดความสับสนได้เพราะว่าตึกต่างๆก็จะเยอะมากพื้นที่ต่างๆก็จะมีแบบซอกมีซอยมีอะไรที่ค่อนข้างจะละเอียดแต่ว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยก็คือไม่มีหลงอย่างแน่นอน
ในโรงพยาบาลได้เลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สามารถส่งยาจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้อย่างแม่นยำแล้วก็ไม่ผิดพลาดเลย
ใช่ครับ
อาจารย์ครับแล้วอย่างนี้เจ้ารถคันนี้เรียนถามตรงๆว่า ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเขาแก้ไขยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับ ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับรถคันนี้เนี่ยมันถูกออกแบบที่ เรียกได้ว่าประสิทธิภาพอาจจะดีกว่าคนขับด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับทำไมมันเป็นอย่างนั้นเป็นเพราะว่ามันมีระบบที่เราเรียกว่า LiDAR และเรดาร์นะครับ
ครับ
LiDAR เนี่ยมันสามารถที่จะสอดส่องเหมือนตาของมนุษย์นะครับเห็นในระยะไกลแล้วตัวเรดาร์ก็จะมองเห็นในระยะใกล้นะครับแล้วด้วยสมองกล ของมันเนี่ยมันสามารถรู้ได้ว่ามีรถมีคนตรงนี้เป็นกำแพงตรงนี้เป็นทางม้าลายอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจึงควบคุมและจัดการได้แล้วเมื่อมีคนเข้ามาใกล้ภายใน30เซนเนี่ย ระบบมันจะสามารถเบรกได้อัตโนมัติสามารถที่จะหลบหลีกได้อัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถูกพิสูจน์แล้วว่ามันมีความปลอดภัยมากกว่ามนุษย์ขับด้วยซ้ำนะครับแล้วในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ยกตัวอย่างเช่น
ครับ
มันไม่ได้ไปชนเขาแต่คนอื่นมาชนเขาเนี่ยนะครับ แล้วหรือมีเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์เนี่ยเรายังมี Command Center
ครับ
ที่สามารถให้คนมาควบคุมผ่านทางไกลได้แล้วมันเป็นกล้อง360องศาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนขับก็เปรียบเสมือนนั่งอยู่ในรถแล้วก็บังคับด้วยสัญญาณ 5G เนี่ยก็สามารถถอยหลังเดินหน้าแล้วก็ขับรถคันนี้กลับมาที่ศูนย์ได้อย่างปลอดภัยครับ
แต่ว่าควบคุมจากระยะไกล
จากระยะไกล
นั่นเอง
ครับ
อ๋อฟังแบบนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับผมนึกถึงเวลาดูภาพยนตร์หรือว่าดูหนังในสมัยก่อน
ครับ
เลยครับอาจารย์ครับที่เราจะเห็นว่ามีรถที่สามารถบังคับได้ด้วยตัวเอง
ครับ
ขับโดยไร้คนขับ
ครับ
แต่ทุกวันนี้นี่คือเกิดขึ้นแล้วและไม่ใช่ในต่างประเทศนะครับในประเทศไทยของเรานี่แหละ
ครับ
ที่โรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้ได้มีรถอัจฉริยะเกิดขึ้นจริงๆแล้วนั่นเอง
ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเจ้ารถอัจฉริยะคันนี้เลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ
รถคันนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่าจะวิ่งทั่วๆโรงพยาบาลศิริราชเลยโดยเป็นรถขนส่งเวชภัณฑ์หรือว่ายาต่างๆนั่นเอง
ใช่ครับ
เขาทำงานยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับก็รถคันนี้เนี่ยมันขับเองได้ด้วยตนเองนะฮะ
ครับ
ที่มันขับเองได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเราใช้ระบบเทคโนโลยีของทั้ง LiDAR และเรดาร์เนาะแล้วก็มันจะมีกล้องที่จะคอยดูว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่ในรอบๆเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งจะสามารถคอยหลบหลีก
ครับ
ผู้คนแล้วก็สามารถคำนวณได้ว่าจะต้องวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเมื่อไหร่ต้องเบรกนะครับ
เวลาเจอทางม้าลายที่มีคนข้ามเขาหยุดอัตโนมัติเลย
เขาหยุดได้นะครับ
แล้วก็ไปต่อเองเลย
ไปต่อเองได้เลยครับ ซึ่งจริงๆแล้วรถไร้คนขับเนี่ยโดยปกติส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นกันนะครับก็คือขับตามท้องถนน
ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่ความท้าทายของรุ่นนี้ก็คือว่าจะต้องขับในโรงพยาบาลแล้วก็อาจจะต้องอยู่ข้างๆตึกด้วยแล้วบางครั้งอาจจะต้องเข้าไปในตึกบางส่วน
ซึ่งแน่นอนว่าในโรงพยาบาลเนี่ย คนก็เยอะกว่าข้างนอกแน่นอน
ใช่ใช่ครับ
ก็เป็นความท้าทายอย่างที่อาจารย์บอก
เป็นความท้าทายอย่างยิ่งครับครับ ครับ
อ๋อนี่คือหน้าจอบังคับของเขาเหรอครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอในการควบคุมนะครับว่าเมื่อเราจะส่งยาเนี่ยนะครับ ทางห้องยาเนี่ยก็จะเอายาใส่ไปใส่กล่องเข้าไปในรถนะครับแล้วก็กดปุ่มไปว่าให้ไปที่จุดไหน
ครับ
มันก็จะขับเองไปที่จุดปลายทาง
ตรงนี้มีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ยกตัวอย่างนะครับถ้าเราจะเปิดประตูเนี่ยเราก็เพียงแต่กดบริเวณตรงนี้นะครับประตูก็จะเปิดออกมาแล้วเราก็สามารถที่จะ
ครับ อ๋อ
นำของเนี่ยใส่เข้าไปในรถได้นะครับ
เอายาใส่เข้าไปหรือของอะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะขนย้ายใส่เข้าไปในรถ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ปล่อยเข้าไปเองเลย
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีบุคลากรที่รอรับอยู่ที่ปลายทางนั่นเอง
ใช่ครับทีนี้คำถามก็คือว่าในระหว่างทางเนี่ยจะมีคนไปแอบกดแล้วเอาของออกมาได้ไหมนะครับซึ่งเราก็ควบคุมด้วย รหัสที่ผู้กดจะเป็นผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบเท่านั้นนะครับถึงจะเปิดประตูนี้ได้
จากจุด A ไปถึงจุด B บุคลากรจะรู้ได้ยังไงครับว่ารถคันนี้มาถึงแล้ว
เราก็จะมีระบบสื่อสารกันนะครับแล้วก็จะรู้ได้ว่ามันเคลื่อนที่ไปอยู่ตรงจุดไหนครับ
แล้วนอกเหนือไปจากนั้นครับอาจารย์บอกว่าอันนี้คือเป็นรุ่นแรกด้วย
ใช่ครับ
มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ในอนาคตเราจะได้เห็นรถอัจฉริยะมากขึ้นในโรงพยาบาลศิริราชอย่างแน่นอน
ใช่ครับ
อีกเรื่องนึงครับอาจารย์ครับอีกหนึ่งโครงการที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยคือ ผมอ่านมาว่ามีนวัตกรรมอันใหม่ล่าสุดที่นำมาใช้ในโครงการเกี่ยวกับผู้ป่วย NCD ด้วยเกี่ยวกับโรคเบาหวานแล้วก็โรคความดัน
ครับ ครับ
โครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
โครงการนี้เป็น1ใน8โครงการที่เราได้รับการสนับสนุนจากกสทช.เช่นเดียวกัน
ครับ
โครงการนี้คืออย่างนี้ครับ คือคนไข้เบาหวานและ NCD เนี่ยนะครับ เราจะติดอุปกรณ์ เพื่อทำการศึกษาผู้ป่วยว่าผู้ป่วยคนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยมีข้อมูลอะไรบ้างหนึ่งเราจะติดตัวเรียกว่า
ครับ
CGMS คือเป็นการวัดระดับน้ำตาล 24 ชั่วโมงของคนไข้ โดยเป็นเข็มนาโนติดอยู่ที่หน้าท้องนะครับคนไข้จะไม่รู้สึกเลยว่าถูกเข็มตำ
ครับ
เพื่อวัดระดับน้ำตาลนะครับ แล้วก็ระดับน้ำตาลนี้ก็จะเข้าไปสู่ คลาวด์ด้วย Internet of Things หรือที่เราเรียกว่า IoT
ครับ
โดยคนไข้ไม่ต้องทำอะไรมันจะส่งข้อมูลอัตโนมัติขึ้นไปที่คลาวด์
ตลอด24ชั่วโมงเลย
ตลอด 24 ชั่วโมงได้นะครับแล้วก็ข้อมูลเหล่านี้ก็จะเข้ามาสู่แอปพลิเคชันนะครับ
ครับ
และอันที่2ก็คือคนไข้จะได้ใส่นาฬิกา ซึ่งตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะเก็บข้อมูลอีกเช่นเดียวกันว่าคนไข้เดินไปกี่ก้าววันนี้
ครับ อืม
นอนกี่ชั่วโมงนะครับมีชีพจรมีอัตราการเต้นของหัวใจเท่าไหร่
ครับ
นะครับแล้วคนไข้ก็สามารถวัดความดันระบบนี้ก็จะลิงก์เข้าไปในคลาวด์อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับไม่ต้องคีย์ข้อมูลใส่แล้วก็เวลาทานอาหารอะไร ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยให้คนไข้ถ่ายรูป
ครับ
นะครับเช่นถ่ายรูปเสร็จ ตัวแอปมันจะคำนวณเลยครับว่าอาหารนี่คืออะไร แล้วจำนวนแคลอรี่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราพัฒนาเนี่ยจากต้นแบบ เราพบว่ามันมีความแม่นยำที่ประมาณ 80%
ครับ
ในการคำนวณแคลอรี่ของอาหารในประเทศไทยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ย มันจะเข้าไปสู่ตัวแอปพลิเคชันเพื่อคำนวณได้ว่า คนไข้ทานอะไรแคลอรี่เท่าไหร่ วันนี้ ออกเดินหรือว่าเอ็กซ์ไซส์ไปกี่แคลอรี่
ครับ
ระดับน้ำตาลเป็นยังไงนะครับ
ครับ
เราก็จะมีอาจารย์และก็ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยแนะนำ AI ว่า อ๋อถ้าตัวเลขเป็นแบบนี้นะให้แนะนำคนไข้ว่าพรุ่งนี้ให้เดินมากขึ้น มีพรุ่งนี้ต้องทานอะไรที่น้อยลงเพื่อปรับแคลอรี่ให้เหมาะสมอนาคต
ครับ
AI ก็จะช่วยเตือนคนไข้เองได้เลยนะครับ
ครับ ฟังดูแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้คนไข้หรือว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวกับ NCD ก็จะมีเหมือนผู้ช่วยส่วนตัว
ใช่เลยครับ
คนหนึ่งเลยที่คอยแนะนำ
ครับ
คอยบอกทุกสิ่งทุกอย่างเลยว่าเราควรปฏิบัติตัวยังไงเพื่อรักษาแล้วก็บรรเทาโรคให้ลดลงไปเรื่อย
ใช่ครับจริงๆแล้วการเป็นโรค NCD ไม่ได้แปลว่าชีวิตนี้อับเฉาเนาะ
ๆครับ
ทำนู่นนะทำนู่นไม่ได้ทานนู่นไม่ได้แต่คุณสามารถมีอิสระในการที่จะเลือกว่าจะทานในนี้คุณอาจต้องลดบางอย่าง
อ่า
คุณอาจต้องเพิ่มบางอย่างครับเพื่อปรับไลฟ์สไตล์ของตัวเองเป็นที่เราเรียกว่า personalized medicine ก็คือการรักษาที่เป็นเฉพาะรายบุคคล
ครับ
เราคงไม่ได้แนะนำผู้ป่วยด้วยคำพูดทั่วๆไปต่อไปแต่เป็นคำแนะนำสำหรับ
ครับ
คนไข้แต่ละบุคคลได้เลย
เฉพาะคนคนนี้เลย
เฉพาะคนเพราะเรารู้ว่าไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงนะครับ
อ่า
ทีนี้ประโยชน์ของอันนี้ก็คือว่าในอนาคต ผู้ป่วยที่เป็นโรค NCD หรือเบาหวานเนี่ย ไม่มีความจำเป็นต้องมาโรงพยาบาลบ่อยๆ
ครับ
เพราะว่าแพทย์เองก็สามารถรู้ข้อมูลผู้ป่วยได้เลยว่า มีระดับน้ำตาลเป็นอย่างไร มีพฤติกรรมอย่างไรบ้างมีคำแนะนำอะไรที่เราจะแนะนำสำหรับผู้ป่วยแต่ละรายผ่านทางไกลได้ นะครับด้วยความมั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตผู้ป่วยเบาหวานอาจจะมาโรงพยาบาลปีละครั้งนะครับที่เหลือก็อาจจะให้การดูแลผ่านทางออนไลน์นะพูดเล่นๆตอนนี้เนาะ เราเคยถาม พวกเรากันเองว่าเราไปธนาคารครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เพื่อทำธุรกรรมทางการเงินผมหวังว่าในอีก2ปีข้างหน้านะครับ
ครับ
คนไข้เบาหวานอาจจะถามว่าไปหาหมอ
ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ที่โรงพยาบาลครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยคุณหมอก็สามารถที่จะดูแลผู้ป่วยผ่านทางไกลอยู่ที่บ้านด้วยข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำ
ครับ
แล้วก็ทำให้การรักษาดีขึ้นได้แล้วก็ลดจำนวนปริมาณที่ต้องมาโรงพยาบาล
ครับ
มันก็จะทำให้การดูแลผู้ป่วยเนี่ย คุณหมอสามารถดูแลผู้ป่วยได้มากขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้การมาโรงพยาบาลเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาบ่อยแล้วก็ยังคงได้รับการบริการที่ดีอยู่นะครับ
นอกจากโครงการเมื่อสักครู่นี้ครับที่ทำขึ้นมาเพื่อผู้ป่วย NCD แล้วยังมีหนึ่งโครงการใช่ไหมครับอาจารย์ครับที่ทำขึ้นมาเพื่อให้กับบุคคลที่อาจจะอยู่ห่างไกลอยู่ต่างจังหวัดและต้องการตรวจชิ้นเนื้อและต้องการผลที่ชัดเจนโครงการนี้คืออะไรครับอาจารย์ครับ
เราเรียกว่า AI Pathology นะครับถ้าแปลเป็นไทยก็คือระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ช่วยการแปลผลชิ้นเนื้อให้กับพยาธิแพทย์
ครับ
เริ่มต้นโครงการนี้ก็คือว่าทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเราดูแลผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
เรามีชิ้นเนื้อที่คุณหมอผ่าตัดแล้วก็ตัดชิ้นเนื้อมาย้อมนะครับเพื่อดูเซลล์มะเร็งเนี่ยจำนวนเยอะมาก เราก็เปลี่ยนที่เป็นสไลด์เป็นแผ่นๆนะครับที่เป็นกระจกแผ่นเล็กๆเราเอาใส่เข้าไปในระบบดิจิตอลหมดที่มีความละเอียดสูงมากนะครับแล้วเราจะเอาข้อมูลเหล่านี้สอน AI ให้รู้ว่าอันไหนคือเซลล์มะเร็ง อันไหนคือเซลล์ปกตินะครับนั่นหมายความว่าถ้าโครงการนี้สำเร็จ
อืม ครับ
ในอนาคตผลชิ้นเนื้อที่ผ่านในรูปแบบดิจิทัลนะครับ จะมี AI ช่วยอ่านว่าอันนี้ปกติอันนี้ผิดปกตินะครับแล้วมีพยาธิแพทย์มายืนยันว่าอันนี้ปกติอันนี้เป็นมะเร็งชนิดอะไรแล้วเมื่อเราสอน AI มากขึ้นเรื่อยๆ AI ก็จะฉลาดขึ้นเก่งขึ้น
ก็จะจำได้
ก็จะจำได้แล้วก็ มีผู้เชี่ยวชาญนะฮะมาช่วยในการยืนยันเนี่ยก็จะทำให้พยาธิแพทย์ซึ่งมีจำกัดมากในประเทศไทยเนี่ย สามารถดูแลผู้ป่วยได้มากขึ้น และในระยะยาวในอนาคตซึ่งเราหวังไว้ก็คือว่าผู้ป่วยที่อยู่ในต่างจังหวัดเมื่อคุณหมอได้ตัดชิ้นเนื้อย้อมเรียบร้อยแล้วนี่นะครับมันมีบางโรคที่อาจจะยากเพราะว่ามันพบไม่บ่อย
ครับ ต้องเป็นหมอเฉพาะทางจริงๆ
ต้องเป็นหมอเฉพาะทางจริงก็สามารถส่ง
ครับ
ข้อมูลนี้ผ่านทางออนไลน์ได้
ครับ
แล้วก็ตัว AI กับพยาธิแพทย์ที่ศิริราชก็จะช่วยยืนยันว่านี้เป็นเซลล์ชนิดไหนโดยที่ผู้ป่วยไม่ต้องเดินทางมาแล้วก็ไม่ต้องส่งชิ้นเนื้อที่เป็นวัตถุจริงๆมานะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการเรียกว่าการเข้าถึงบริการ ในระดับตติยภูมิหรือ ในผู้เชี่ยวชาญในระดับสูงเนี่ยก็สามารถเข้าได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นครับ
นี่เป็นเพียงแค่3โครงการแรกครับที่ผมรู้สึกเลยว่าตอนนี้นวัตกรรมการสื่อสารหรือโลกออนไลน์เนี่ยเข้ามามีบทบาทเกี่ยวกับการแพทย์เยอะมากๆเลย แต่ว่ายังมีอีกถึง5โครงการด้วยกันครับอาจารย์ครับอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมครับว่าอีก5โครงการของทางศิริราชเนี่ยมีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ
นี่เป็นเพียงแค่ 3 โครงการแรกครับที่ผมรู้สึกเลยว่าตอนนี้นวัตกรรมการสื่อสารหรือโลกออนไลน์เนี่ยเข้ามามีบทบาทเกี่ยวกับการแพทย์เยอะมากๆเลย แต่ว่ายังมีอีกถึง 5 โครงการด้วยกันครับอาจารย์ครับอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมครับว่าอีก 5 โครงการของทางศิริราชเนี่ยมีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ เรามีอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เรียกว่า Smart EMS นะครับคือการดูแลผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉินนะครับ
ครับ
นั่นหมายถึงว่าเมื่อผู้ป่วยมีความผิดปกติ หรือมีอาการที่เป็น ปัญหาเร่งด่วนอยู่ที่บ้านนะครับ เมื่อผู้ป่วยเนี่ยหรือญาติส่งข้อมูลมาบอกว่าขอให้เอารถ Emergency ไปรับหน่อยนะครับ
ครับ
ในระบบของเราเนี่ยจะรู้เลยว่าคนไข้เนี่ย location อยู่ที่ไหน และเรารถ ambulance ของเราเนี่ยที่ส่งไปเนี่ยจะมีติดตั้งอุปกรณ์ที่ มีสัญญาณ 5G
ครับ
นะครับ อุปกรณ์ทั้งหลายก็จะเชื่อมโยงผ่าน 5G หมดนะครับ นั่นแปลว่าเมื่อไปถึงที่บ้านคนไข้นะครับ บุคลากรจะใส่แว่นที่เราเรียกว่า AR glass
ครับ
เป็นใส่แว่นที่มีวิดีโอ เพราะฉะนั้นบุคลากรที่ไปดูผู้ป่วยที่บ้านเนี่ยเห็นอย่างไงอาจารย์ที่ศิริราชก็จะเห็นแบบนั้นนะครับ
เห็นแบบนั้นเลยแบบ real time เลยไหมครับ
แบบ real time นะครับด้วย
อาจารย์ครับเพราะว่า 5G นี่มีความรวดเร็วมาก
ใช่ครับ แล้วก็อุปกรณ์สัญญาณชีพทั้งหลายเนี่ย
ครับ
เมื่อติดกับคนไข้ มันก็จะส่งอัตโนมัติ แล้วคุณหมอที่ศิริราชก็จะมองเห็นเหมือนกับที่บุคลากรทางการแพทย์เห็น ที่หน้างานนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้การดูแลผู้ป่วยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ พอเมื่อคนไข้จากรถ ambulance ไปที่ห้องฉุกเฉินนะฮะเรามีหนึ่งโครงการเราเรียกว่า
ครับ
Smart ER มัน Smart ยังไงก็คือว่าเมื่อผู้ป่วยมาถึงที่ห้องฉุกเฉินนะครับผู้ป่วยที่ต้องนอนค้างอยู่ที่ห้องฉุกเฉินเนี่ย
ครับ
เราจะติดอุปกรณ์สัญญาณชีพทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการวัดความดัน วัดไข้ วัดชีพจรนะครับ
ครับ
ทุกอย่างมันจะเข้าไปสู่ คลาวด์แล้วก็เป็นแบบ real time นะครับและมีตัวแอปพลิเคชันที่จะคอยเตือนคุณหมอว่าตอนนี้สัญญาณชีพมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
ต้องรีบไปดูผู้ป่วยนะครับแต่เราสามารถรู้ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น ให้การรักษาที่รวดเร็วมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ ญาติเองเนี่ยก็สามารถติดตามอาการของผู้ป่วยผ่านตัวแอปพลิเคชัน
ครับ
จากข้อมูลที่เรามีนะครับ เรามีเทคโนโลยีหนึ่งหรือว่ามีโครงการหนึ่งนะเรียกว่าบล็อกเชนนะครับ
ครับ
ในการที่จะเชื่อมโยงข้อมูลของผู้ป่วยในหลาย ๆ โรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้เราพบปัญหานั่นคือว่าเมื่อผู้ป่วยต้องไปโรงพยาบาลกอไก่ แล้วไปรักษากับอีกโรคหนึ่งกับคุณหมอขอไข่ที่อีกหนึ่งโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
จะเห็นว่า 2 ข้อมูลนี้มันไม่ได้ถูกเชื่อมโยงกันนะครับ
อืม
ความสำคัญของบล็อกเชนเทคโนโลยีคือว่าข้อมูลที่อยู่ในโรงพยาบาลศิริราช เราเริ่มนำร่อง 3 โรงพยาบาลก่อนนะครับ โรงพยาบาลศิริราช ศิริราชปิยมหาราชการุณ
ครับ
และศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกนั่นหมายความว่า ข้อมูลของผู้ป่วย ใน3โรงพยาบาลสามารถแลกเปลี่ยนกันได้
จะลิงก์กันหมดเลย
จะลิงก์กันนะโดยผู้ป่วยเป็นผู้ให้อนุญาต
ครับ
ผ่านแอปพลิเคชัน
ครับ
ว่าเมื่อไปที่โรงพยาบาลหนึ่งอยากจะให้คุณหมอท่านนี้ดูข้อมูลที่โรงพยาบาลศิริราชได้ผู้ป่วยก็แค่กดปุ่มยืนยันตัวตน
แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับยังมีอีกครับอาจารย์ครับ
ครับ
มีโครงการไหนอีกครับอาจารย์
มันมีโครงการหนึ่งที่เราเรียกว่า Smart Inventory
ครับ
นะครับ มันเป็นยังไงก็คือว่า ตอนนี้ทุกโรงพยาบาลจะต้องมีการสำรองยา
ครับ
และเวชภัณฑ์เพื่อดูแลผู้ป่วยนะครับ ทีนี้เวลาเราจะสำรองยาเนี่ย เราจะต้องคำนวณว่าแต่ละวันเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่
อืม
แล้วควรจะสำรองเท่าไหร่
ครับ
นะครับ ในอดีตมันจะเป็นค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าถ้าเราพัฒนาตัว AI เพื่อจะมาพยากรณ์ได้เลยว่าอาทิตย์หน้ายาพาราเซตามอลหรือยาลดความดัน
ครับ
จะมีการใช้เท่าไหร่ ถ้าเราพยากรณ์ได้แม่นยำเราก็จะสำรองยาได้อย่างเหมาะสม
ครับ
โดยไม่มากเกินและไม่เกิดการขาดแคลนนะครับแล้วมาเชื่อมโยงกับรถไร้คนขับก็จะทำให้ระบบเราเรียกว่า Logistics Supply Chain ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
โครงการสุดท้ายโครงการที่8คือโครงการอะไรครับอาจารย์ครับ
ครับ โครงการสุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรียกว่าฐานรากที่สำคัญ
ครับ
นะครับก็คือว่าในโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยเราต้องปรับเรื่องของ infrastructure ในด้าน IT นะครับ
ครับ
ก็คือทำยังไงให้ระบบ 5G ในโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยมีสัญญาณที่ดีนะครับเชื่อมโยงกับระบบที่เราเรียกว่า Multi Access Edge Computing นะครับหรือ MEC ชื่อย่อตัว MEC เนี่ยเชื่อมโยงกับตัว Cloud เป็นเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์แต่เป็น Hybrid Hybrid หมายความว่าเป็น Public และ Private Cloud
ครับ
Private Cloud ก็คือเป็น Cloud ที่ตั้งอยู่ในศิริราชเลยนั่นหมายความว่าระยะทางที่สั้นจะทำให้ความหน่วงนั้นต่ำลง ความเร็วดีขึ้น
ครับ
และมีความปลอดภัยเพราะว่าข้อมูลผู้ป่วยไม่ได้ถูกไปฝากไว้ที่ไหน
อ่า
แต่มันอยู่ในโรงพยาบาลนะครับซึ่งตรงนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากเลยนะครับ
และนี่แหละครับคือวงการการแพทย์ไทยหรือว่าวงการสาธารณสุขที่กำลังเดินไปข้างหน้าในปีต่อๆไปเราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็โครงการใหม่ๆจากทางศิริราชอีกแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณรองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัยมากๆเลยครับที่มานั่งพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้รวมถึงมองในเรื่องของอนาคตของการแพทย์กับเราในวันนี้ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ด้วยเทคโนโลยี 5G ที่มีความรวดเร็วและครอบคลุมทุกด้านของประเทศครับไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านการศึกษาหรือแม้กระทั่งด้านการแพทย์ครับที่มีการคิดริเริ่มนวัตกรรมใหม่ๆโครงการใหม่ๆเพื่อให้คนไทยทุกคนครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับ 5G Freedom วันนี้สวัสดีครับ